สวัสดีครับมื้อนี้ทั้งช่อง ยิ้ม แล้วรวยนะครับเนาะมาติดตามเจเดือนฝันแม่นครับก็มาติดตามความเบาความจาของเจเดือนไปพร้อมๆกันเนาะครับเนาะงวดวังกี้ก็บ่ได้ติดตามให้ครับแต่ว่าเลข03เจเดือนก็เข้าเนาะครับเนาะเพราะว่าเจเดือนเพิ่นไปธุระครับเพิ่นก็ได้ลอตเตอรี่หลายใบเติบอยู่ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับเด้อคนละไลค์ละแชร์ครับก็มา ติดตามความฝันของเจเดือน ว่าเพิ่นฝันไปเพิ่นได้ตัวเลขไปแอดจะพยายามติดตามช็อตเด็ดให้เนาะครับเนาะครับเพราะว่า <coughs> งวดที่แล้วเพิ่นก็ได้03เนาะครับเนาะงวดนี้มาติดตามเบิ่งว่าเจเดือนเพิ่นมีแนวทางไปครับก็ติดตามไปพร้อมๆกันครับ
ฮอนะ
สวัสดีครับเจเดือนสวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสดี
ค่ะค่ะหวัด
ั
ค่ะ
ดี
บ
สวัสดีค่
ค่ะ
วันที่24 เนาะครับเนาะ
ะ ค่ะ
แอดก็กายมาพอดีครับพอดีเลี้ยวเห็นมาเห็นเจเดือนมาพอดีครับบัดนี้ ครับได้ยินข่าวว่าเห็นทางช่องนั้นเขาเจ้าก็มาทำข่าวคลิปเทื่อนึงแล้วแม่นบ่ครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ มาแล้วค่ะ
ครับผมแอดก็หัวตะมาครับเพราะว่าก็บ่สบกับเจเดือนจักเทื่อครับก็จะมาขอ
ค่ะ <chuckles> เวลาก็บ่ตรงกันพอดี <chuckles>
ครับมาขอแบ่งปันครับ
ค่ะ
ตัวเลขเด็ดๆกับเจเดือนเนาะครับเนาะเพราะว่า
ค่ะ
งวดที่แล้วก็เขาแม่นบ่เจเดือน
ค่ะ งวดที่แล้วเข้า 03 อะค่ะ
โอ
ค่ะโอ้
้เขา
แต่ว่า
แต่ว่าเป็นเลข
03
คุณยายฝัน คุณยายก็เลยเว้าสู่ฟัง
ครับผม ครับผม
เลาฝันว่ามี คนมาลักตู้แช่เลา
โอ้ครับ
ค่ะ ก็เลยไปเบิ่งเลขหลังตู้แช่เลข 203 พอดี
โอ้
ครับ
ค่ะ
หลังสีฟ้า
อืม
ๆ นี่ล่ะค่ะ หลังที่แช่อยู่ร้านนี่ล่ะ
ครับผม
ค่ะ
งวดที่แล้วมันก็เนี่ยต่างคนต่างยากเนาะครับบ่ได้มาหากันครับ
ค่ะ
ทั้งเจ๊เดือนก็บ่อยู่เนาะค่ะ
แต่ว่าหั้น
ครับ
ซื้อบ่ได้หลายค่ะ เพราะว่า
ค่ะ
ครับ
ซังสิได้เดินทางไปทำธุระกรุงเทพ ก็เลยได้วิ่งหลายอย่างน่ะค่ะ
ครับ ครับต่างคนต่างยาก
ก็เลยบ่ได้ เป็นกิจจะลักษณะ ได้ก็ได้บ่เต็มที่ดอก <chuckles> พอได้ค่าน้ำมัน
ค่ะ
ค่าเดินทาง
ครับ
ค่ะ
<laughs>
ถือว่าเป็นความโชคดีเนาะเจ้เนาะ
ค่ะ
ครับ บัดนี้ ธุระแล้วเหรอบ่ครับบัดนี้
แล้วแล้วค่ะ รอแต่ทีมงาน ทีมงานจะเข้ามาตัดไม้ตัดอิหยังลงมื้อนี้ล่ะค่ะ
โอ้ครับผม เพราะว่าจะเฮ็ดธุรกิจเนาะครับเนาะ
ค่ะ <chuckles>
ครับ <chuckles> ครับก็ให้โชคๆมั่นๆครับเฮ็ดคิดหยังก็ให้สมมาตรปรารถนา
สาธุค่ะสมพรปาก
ครับผม
สาธุ
ครับ
<clears throat>
มีตัวเลขที่เจ๊เดือนได้มักไว้ครับบัดนี้
ก็เดี๋ยวเห็นเลขเจ้าของมักอยู่ในใจตอนนี้ก็มี 2 ตัว มี 59 กับ 09 ค่ะ
โอ
ที่เลขมัก
59
59 ค่ะ แล้วก็ 09
09
<clears throat> ค่ะ
ครับเป็นไดคือคิดมักเลขตัวนี้เจ๊เดือน
เลขที่คิดมักนี่ ตอนกลับมาจากทำธุระแล้วใหม่ใหม่เนาะ
ครับผม
เคลิ้มหลับเคลิ้มตื่นนี่ล่ะค่ะ คือจั่งเห็นปู่เจ้าของ เจ้าภูมิที่บ้านเรานี่ล่ะ เพิ่นย่างมาหา
อ๋อ
แล้วย่างมาลักษณะเหมือนกับว่ามาแล้วมาลูบหัว เอ้า คือว่า เดินทางกลับมาปลอดภัยแล้วน้อ เพิ่นคือสิประมาณนี้ก็บ่แน่ใจนะคะ เจ้าของอาจจะคิดไปว่าเพิ่นอาจจะส่งข่าวถึงเราแบบนี้ก็ได้
ครับผม
<chuckles> ค่ะ
เพราะว่าเห็นกลับมาแล้วเพิ่นดีใจเนาะครับเนาะ
เพิ่นดีใจค่ะว่ากลับมาแล้วมาทักทายมาค่ะ
ก็ทักทาย
ก็เลย
ครับผม
อาจจะเป็นเลขปู่บ่รึเลขภูมิบ้านเรา ภูมิบ้านเราก็5909ค่ะแต่เลขบ้านน่ะก็54
ครับผม ครับ ครับ โอ
ค่ะ ค่ะ
้
เลขภูมิปู่เรานี่ก็เป็นเลขตัวนี้ล่ะค่ะ เลขที่มั่นใจจักหน่อยอยู่
ครับ ได้ยินข่าวว่าสิสร้างหอพักติครับ
ค่ะ มีโครงการจะเฮ็ดค่ะ <laughs> ค่ะ
โอ้ ครับผม
คงสิได้โอกาสได้เวลาจักเทื่อแหน่เถาะบาดนี้ค่ะ
ครับโอ้
รอมาโดนแล้วค่ะ
โอ้ FC ท่านใดไกลไปไกลมาแวะก็ได้ตัวครับนี่แวะพักก็ได้เนาะครับเนาะเออครับเพิ่นมีโครงการแล้ว
ค่ะ ค่ะรับเลยค่ะ รับ FC ที่เพิ่นแวะมา
ครับ
เที่ยวแวะมาเล่นมาทำธุระผ่านทางสามพร้าวก็แวะเข้ามา
ครับผม
ค่ะ
หลังจากกันมักเลขตัวนี้แล้วบัดนี้เจ๊เดือนได้ฝันได้หยังจักหน่อยบ่ครับนี่
ก็ตอนนี้ก็คือคันฝันก็ยังบ่ทันได้เป็นปานใดแหมค่ะ ยังบ่ทันได้
ค่ะ ค่ะ เป็นเอาแนวทางไปก่อนเนาะ
จ้ะ เป็น
เอา
ค่ะ
แนวทางที
แนวทางครั่บ
ค่ะเลขมักเลขชอบ
ว่าพอให้ FC ได้พิจารณาก่อน
ค่ะเลขมักเลขชอบเนาะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ ผู้ใดมักนำก็จัดเนาะค่ะ
แต่ว่าเจ๊เดือนดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้แล้วครับเลขชุดนี้
ดึงไว้แล้วค่ะ
โอ้ครับคันซ่าบ่ทันเด้ครับนี่
ดึงไว้แล้ว ซื้อไว้เดินทางผ่าน มาแต่กรุงเทพแวะโคราช ปั๊มน้ำมันโคราชแวะซื้อ้อยู่หั้น
โอ แวะเอาเงินล้านแล้ว
<laughs> แวะแล้วค่ะ
ค่ะ
ครับ <chuckles> บรรยากาศก็
<laughs> จักสิได้จักล้านบุติ
เออ บรรยากาศก็ดีเนาะครับเนาะเป็นเงินล้านแตกอยู่นี่จากหน่อยอั่น
ค่ะ โอ๊ยได้ยินข่าว
ลอตเตอรี่ก็มาตั้งแน่งๆๆๆมาแล้วลอตเตอรี่
ค่ะ จักหน่อยก็มา
ครับ ครับมื้อนี้อยู่บ้านเบิดมื้อติครับมื้อนี้
ลูกค้าประจำ ค่ะ อยู่เบิดมื้อค่ะค่ะ
โอ
อยู่ร้อ
ครับ
ทีมงานตัดไม้ค่ะ เพิ่นจะมาลงเบิ่งไม้ยาง แล้วเพิ่นจะมา
โอ้
เอายางลงให้ แล้วก็จะได้ถมไว้อะค่ะ ถมที่ไว้ก่อน
ครับ FC ท่านใดอยากกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บก็มาได้ตัวครับมื้อนี้
ค่ะ
ครับมาได้
มาได้ค่ะ
ครับ
กับก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งกาแฟค่ะ
ครับ ขนมอันแซ่บๆยังบ่ครับอิหยังเกาะ
ข้าวเกรียบทอดบ่ค่ะข้าวเกรียบปลา
ครับ
ข้าวเกรียบแผ่น
เออ
มื้อวานนี้ไปส่งลูกค้าแล้ว ส่งไปให้เพิ่น ส่ง J&T ไปสมุทรปราการ
ครับ
อ๋อ ค่ะ
เอ๊ะ มื้อนี้ยังบ่ทันได้ทอดอยู่ค่ะ <laughs> ยังบ่
ครับ มีหยังแหน่เกาะครับ
มีปลาแผ่นกับปลาเส้นค่ะ
โอ้ ปลาเส้นอันที่
ค่ะข้าวเกรียบปลาเส้น
โอ
ข้าวเก้รียบปลาแผ่น
ที่กินกรอบๆแซ่บๆนั่นปลาเส้นติครับนั่น
แม่นค่ะ
แต่ว่ายังทันได้ทอด
ค่ะ
โอ้ ครับผม
FC สนใจติดต่อแอดได้นะคะสั่งได้ค่ะส่งฟรี
ครับผมครับ
20 ห่อขึ้นไปส่งฟรี
ป๊าด
รับไปขาย ขายได้เราคิดราคาส่งให้
เป็นเคอรี่ก็เป็น ครับ
<chuckles> แม่นค่ะ
ครับผม
รับไปขาย รับไปได้ ส่งคิดราคาส่งค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ มันแซ่บเนาะยิ้มเนาะทางช่องว่าสิมากินยามใดบ่ได้กินจักเที่ยค่ะ
ครับแซ่บดีอยู่ครับ ครับ
<laughs>
<laughs> สั่ง ลูกค้าสั่งแล้วส่งตรงอย่างเดียวค่ะ
โอ
บ่ได้เผื่อลางเทื่อก็บ่พอเผื่อหน้าร้านเลย
้ครับ ครับ
ค่ะ
ก็
อืม
ออร์เดอร์มาด่วนมาจั่งซี้ค่ะ
ครับ
200 300ห่อก็ฟ้าวเฮ็ดให้ส่งให้เพิ่นค่ะ
ก็บ่แน่เด้อครับในอนาคตอาจจะเป็นโรงงานใหญ่ๆก็ได้เออครับ <chuckles>
<laughs> คาดหวังไว้อยู่จ้ะแต่บ่รู้ว่าเราสิสมหวังบ่ <chuckles>
เออครับผม ครับ เพราะว่าบางคนมันก็แล้วแต่ความพยายามเดะครับบางคนก็สมหวังเนาะครับเนาะก็เป็นโรงงานใหญ่ได้เพราะว่าแถวเราก็อาจจะเฮ็ดได้เพราะว่ามันอยู่ไกลบ้านเขาเจ้าครับเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จัดเฮ็ดเป็นโรงงานก็ได้ครับก็คิดหยังก็ให้สมหวังเด้อเจ๊เดือนเด้อเฮ็ดหอก็ให้สมหวังสมมาตรปรารถนาครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับคิดหยังก็ให้สมมาตรปรารถนาเอาย้ำตัวเลขให้ FC อีกแหน่ครับ
มี 5909 เนาะค่ะ ที่เลข
5909คือมักคักล่ะครับแม่นบ่
ค่ะแม่นค่ะค่ะ
ค่ะมักคักเนาะค่ะ
แล้วก็อั่น เลขที่เจ้าของตามมานี่คือ 73 กับ 68
อืม
73กับ68เป็นเลขตาม
จ้ะเป็นเลขตามค่ะ
ครับ73
68 ค่ะเลขตาม
68ครับ
คือเลขตามของงวดที่แล้วน่ะค่ะซื้อตามไว้
ครับ ถือว่าเป็นเลขสูตรกับของก็ได้
แม่นค่ะ
ครับ
เป็นเลขสูตรที่เฮ็ดได้ว่า
ครับ
จะประมาณนี้
ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นเลขตามแต่ว่าอันมักๆแท้ๆคือ5909
ค่ะ แม่นค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับผู้ใดเป็น FC เกเดือนเด้อครับเด้อบ่ว่าอยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ
<chuckles> ลองพิจารณาเบิ่งค่ะ
63 68
ครับ 6
73 ค่ะแล้วก็
7
68
68โอ้ครับผม
ค่ะ
ยิ้มเขียน63
นั่น สิบ่แม่นซะบ่ล่ะ 63 <chuckles>
ครับผม 68เลขตามเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
ลองเบิ่งนะคะ
ครับผมก็ลองเบิ่ง
ลองให้ FC พิจารณาเบิ่ง
ครับก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเกเดือนที่ให้แนวทางเด้อครับเด้อคร
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ จั่งใดค่ะ
ับ
เดี๋ยวจั่งใดเราก็จั่งมาตามโค้งสุดท้ายให้ FC อีกเที่ยหนึ่งอยู่เนาะค่ะ
ครับถ้ามีโอกาสเด้อครับเพราะว่าเกเดือนเพิ่นก็บ่ค่อยได้อยู่นะครับเนาะ
<chuckles>
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ๆ ช่วงนี้อาจจะอยู่แบบดู๋ ๆ กว่าอยู่จ้ะ เพราะว่าบ่นั่นแล้ว อาจจะได้อยู่บ้านอยู่ตลอดอยู่ค่ะ
ครับ
เพราะว่าต้องมาเบิ่ง
ครับผม
อั่น ทางทีมงานเพิ่นเอาไม้นำ
โอ้ครับผมครับผม
ค่ะ อาจจะอยู่ตลอด
ครับผมโอ้
ค่ะค่ะ
อาจจะได้โค้งสุดท้ายเด้อครับเด้อครับ
ค่ะ
<laughs>
เพราะว่า
กดติดตามไว้เนาะค่ะ
บัดสิว่าแอดบ่ตามโค้งสุดท้ายให้เพราะว่าบางเทื่อ
ค่ะ
เก้เพิ่นก็บ่อยู่
ค่ะ
ครับมันก็บ่ได้ตามให้ครับ
ค่ะ ลางเทื่อก็บ่พ้อกัน
ครับผมแต่ว่าคันแม่นบ่ตามให้ก็ยังเป็นยังตัวเก่าคือเก่าเพราะว่าเจ๊เดือนเป็นคนใจเดียวครับรักเดียวใจเดียวเพิ่นว่าครับขอบคุณหลายๆครับเจ๊เดือนขอบคุณ
<chuckles> ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับมื้อนี้ทางช่องก็ได้มาติดตามช็อตเด็ดหรือว่าเจ๊เดือนฝันแม่นหรือว่าเลขสูตรเจ๊เดือนนะครับเนาะเพิ่นก็มีตัวเลขให้แล้วครับมื้อนี้ตัวเลขที่เจ๊เดือนเพิ่นมักก็คือ59นะครับเนาะ5995แล้วก็0990นะครับเด้ออันนี้เป็นเลขเพิ่นมักครับเพิ่นก็ได้ปล่อยไปก่อนแล้วแต่โดนแล้วครับแต่พวก แต่ไอ้ทางช่องที่ได้หลายช่องมาติดตามตัวเลขเพิ่นเนาะครับเนาะก็ ปล่อยถือว่าปล่อยต่องวดก็ว่าได้ครับผมก็ แอดก็ได้เพิ่งมื้อนี้กายมาก็เลยมีโอกาสก็เลยมาเลี้ยวเข้ามาเห็นเจ๊เดือนเพิ่นพอดีก็มาขอแบ่งปันตัวเลขให้ FC เนาะครับเนาะของเจ๊เดือนฝันแม่นหรือว่า งวดที่แล้วเนาะครับตัวเลขเพิ่นก็เข้าเต็มๆเด้อครับเด้อ03เพราะว่าคุณยายเพิ่นฝันเนาะครับเนาะฝันครับเจ๊เดือนก็เลยไปหยิบ ไปจับลอตเตอรี่ก็ได้ 03 เป็นเลขท้าย2ตัวครับงวดนี้ก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันครับว่าตัวเลขของเจ๊เดือนเพิ่นจะเข้าบ่ก็มาติดตามรับฟังรับชมไปพร้อมกันนะครับเด้อครับครับ อันนี้ก็เป็นด้านหลังก็สวนของเจ๊เดือนเนาะครับเนาะครับเพิ่นก็แบ่งปันแนวทางให้เด้อครับเด้อแนวทางก็คือ959ครับนี่ครับแนวทางของเจ๊เดือนครับ5909ตัวเลขที่เพิ่นตามเนาะครับเนาะเป็นเลขสูตรเพิ่นก็คือ7368เด้อครับเด้อส่วนเลขมักงวดนี้ของเพิ่นอันนี้เป็นเลขมักเนาะครับเนาะคือ5909 FC ก็ใช้วิจารณญาณเบิ่งครับในการรับชมเนาะครับเนาะครับเพราะว่าตัวเลขนี่ก็เพิ่นก็ ของเจ๊เดือนเพิ่นก็เข้าทุกงวดเด้อครับเด้องวดเมื่อกี้แอดก็บ่ได้มาตามเพราะว่าเพิ่นก็ยากธุระเพิ่นก็ไปต่างจังหวัดครับเพิ่นไปต่างจังหวัดงวดนี้แอดกายมาก็มาพ้อพอดีครับ มาพ้อก็เลยมาขอแบ่งปันแนวทางของเจ๊เดือนเพิ่นแอดก็แวะมากินข้าวกินน้ำนำเจ๊เดือนครับมีเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวครับก็อย่าลืม5909ครับเลขที่เพิ่นมักครับสำหรับเลขโตเพิ่นตามเนาะครับเนาะเลขตามเพิ่นก็คือ7368เด้อครับเด้อสำหรับคลิปนี้ทางช่องยิ้มแล้วรวยก็ขออวยพรให้ FC สุผู้สุคนสุขๆมันๆลำๆรวยๆนะครับเด้อคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง คิดหยังก็ให้สมมาตรปรารถนาครับทางช่องก็กราบขอสวัสดีครับ